นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการวาดรูปวงกลมแนบในสามเหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ แนบในวงกลมอีกทีหนึ่งรูปตามแบบนี้นะครับ เพื่อวาดรูปบน เอกสาร latex นะครับ โดยใช้แพ็กเกจ tikz นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่มี ความถูกต้องแม่นยำสูงนะครับ เหมาะสำหรับงานวิชาการ งานเอกสารงานตำรา งานประกอบการสอนนะครับ โดยมันก็จะมีสมการที่เกี่ยวข้องประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาเริ่มกันโดยการหาโปรแกรมที่สามารถ compile เจ้าตัว latex ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยใช้ตัว text editor ที่เป็น text maker นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เซฟไฟล์เป็นแบบ .tex t .tex แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เรียกใช้ class นะครับ document class attribute นี้เราไม่ต้องใส่นะ ยังไม่ต้องใส่เพราะผมเน้นเรื่องการวาดรูปนะครับ ตั้ง class document เป็นตัว article นะครับ article เอาละครับ หลังจากนั้นเราก็เรียกใช้ use package tikz นะครับ เอาละสองอย่างนี้ที่สำคัญนะครับ หลังจากนั้น รูปภาพเนี่ยมันก็จะอยู่ในเอกสาร มันก็จะอยู่ภายใต้ระหว่างแท็กนี้นะครับ แท็ก document อันนี้นั่นเอง ใน document นี้เราสามารถใส่ข้อความหรือว่ารูปภาพได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนั้นรูปภาพเราต้องการรูปไหน เราก็เหมือนกันนะครับ ใส่แท็กเป็น begin tikz picture แล้วก็ end tikz picture แบบนี้นะครับ เหมือนกันนะ เอาละ ทีนี้เราก็เริ่มมาวาดรูปภาพนะครับ เอาละ ผมจะมา ให้ดูรูปภาพอย่างช้าๆนะ อย่างรูปเนี้ยที่เราเห็นเนี่ย เราก็ต้องกำหนดก่อนว่า รูปภาพหนึ่งรูปแบบนี้มันจะมี coordinate ถูกไหมครับ เป็นจุด จุดแบบนี้ก็คือคู่อันดับ x y ผมกำหนดให้มุมนี้เนี่ย ตรง A เนี่ย เป็นคู่อันดับ 0 0 แบบนี้นะครับ เพื่อความง่ายนะ แล้วก็กำหนดด้านขึ้นมาเอง ด้าน A นะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ วิธีการพิจารณาการวาดรูปนะ เราจะมีวาดได้ 2 แบบ คือวาดแบบ ใช้คู่อันดับแบบนี้ หรือวาดเป็นมุมแล้วก็เป็นระยะแบบนี้นะครับ จากรูปเนี่ยมันจะเป็นระยะง่ายง่ายกว่าไม่ง่ายกว่าเป็นรูปเป็นคู่อันดับนะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมันจะมีมุมเท่าไหร่ครับ 60 ถูกไหม ด้านนี้ก็ 60 60 เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะกำหนดให้ความยาว A เนี่ยมีความยาวเท่ากับ 6 แบบนี้นะครับ ช้าๆนะ เริ่มที่จุดคู่อันดับ 0 0 อันนี้ โทษนะครับ 0 0 อันนี้ นะ แล้วก็มุม 60 ความยาว A นี่คือ 6 นะครับ แล้วก็มาเริ่มวาดกันนะ draw 0 0 นะครับ ไปที่อะไรครับ 60 องศาความยาว 6 หน่วย แบบนี้ถูกไหม 60 องศาความยาว 6 หน่วยมาที่ C แล้ว ต่อไปมาไปไหนต่อครับ ลงมาด้านล่างนี้ถูกไหม ด้านล่างนี้ตรงมุม B เนี่ย มุม B เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมุม B ถ้าเราพิจารณาดีเนี่ยมุม B ตรงนี้นะ มันก็จะมีค่าเท่ากับวัดจากจุดกำเนิดอันนี้ มาทางนี้คือเท่าไหร่ครับ 0 องศาหน่วย 6 แบบนี้นะครับ 6 หน่วย แล้วก็ลองมาพิมพ์ดูนะ 0 องศา 6 หน่วย ไปไหนต่อครับ ขีดขีด 0 องศา 6 หน่วย ถูกไหมครับ แล้วก็กลับมาที่เดิมคือ 0 0 ลองรันดูนะ รูปออกมาเป็นสามเหลี่ยมไหมได้สามเหลี่ยมแล้ว หลังจากนั้นทำอะไรต่อครับ เดี๋ยวผมจะลบนี่ก่อนนะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็วาดรูปวงกลมด้านในถูกไหม วงกลมด้านในมี จุดศูนย์กลางอยู่ตรง M M นี่อยู่ตรงไหน ห่างจาก A เท่าไหร่ เราคำนวณได้ไหมครับ มุมเนี้ย มุมตรงนี้คือ 60 ถูกไหม อ๋อ โทษทีครับ ต้องขีดนี่ก่อนนะ มุมตรงนี้ คือ 60 ครึ่งหนึ่งของมุมก็คือ 30 องศา ถูกไหมครับ R ก็คือระยะนี่ถึงนี่คือเป็น R ถูกไหม R ก็คือนี่ เศษ1ส่วน3 A คูณ square root 3เราก็คำนวณเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้พิกัดจุด M ถูกไหมครับ เราก็วาดรูปพิกัดจุด M นะ draw เริ่มที่อะไรครับ 0 0 coordinate 0 0 นะ แต่เราใส่เครื่องหมายบวกบวก เพราะว่าเราไม่วาดรูปนะครับ เราแค่ต้องการย้ายจุดไปที่จุด M มุม 30 องศา ถูกไหมครับ จากศูนย์เมื่อสักครู่นี้อะไรเอ่ย นี่1ส่วน3 a คูณ square root 3เราก็ต้องใส่ปีกาแบบนี้นะครับ คือ a คือเรากำหนดเป็นเท่าไหร่ครับ ความยาวด้านสามเหลี่ยมคือ 6 6 ถูกไหม 6 คูณอยู่กับ square root 3 square root 3 แล้วก็หารด้วย 3 นะครับ อันนี้คือ m แล้ว นี่คือจุด m ผมก็จะใส่เป็นพิกัด coordinate m แบบนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้วาดรูปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็วาดรูปได้ถูกไหม ผมก็จะ draw วงกลมนะ ที่จุดศูนย์กลางคือ m draw วงกลมก็คือ circle แล้วก็รัศมีเท่ากับเท่าไหร่ครับ รัศมีคือ r เล็ก r เล็ก r เล็กเนี่ย r เล็ก คำนวณได้จากอะไรครับ1ส่วน6คูณ a คูณ square root 3ถูกไหม รัศมีเราก็ได้แล้ว A คือ 6 คูณด้วย square root 3 หารด้วย 6 ถูกไหมเอาละลองรันดูนะครับ ได้วงกลมแนบในพอดีนะครับ ตามรูปเป๊ะเลย หลังจากนั้นเราต้องการรูปอะไรต่อครับ หลังจากนั้นเราต้องการรูปวงกลมวงใหญ่ที่สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยแนบในพอดีทำไงครับ เราก็ draw จุดศูนย์กลางคือ m เหมือนเดิมนะครับ circle ทีนี้รัศมีของวงกลมวงใหญ่คืออะไร คือ r ใหญ่ใช่ไหมครับ r ใหญ่เราคืออะไร นี่เราหาไว้แล้วคืออันนี้นะครับ r ใหญ่ ผมก็เอามาแทนแล้วนะ r ใหญ่อันนี้ r ใหญ่ ลองรันดูนะครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ ได้แล้วนะ ทีนี้รูปที่เราต้องวาดอีกยังมีอะไรเอ่ย นี่ เส้นลูกศรถูกไหมครับ r กับ r ใหญ่กับ r เล็ก ผมก็จะวาดลูกศรทีละเส้นก่อนนะ draw 0 0 ไปที่อะไรครับ m ถูกไหม draw 0 0 ไปที่ m คือเส้นนี้ แล้วจาก m เนี่ยมา r เนี่ยวาดยังไงครับ เหมือนกับเส้น r ไหม แต่ว่ามันมีมุม 30 องศาถูกไหมครับ เราวาดเส้น r เล็กนะ dr จาก m นะครับ m ขีดขีดแล้วก็บวกบวกนะครับ เพราะว่าถ้าเราขีดอย่างเดียวเนี่ย มันคือเริ่มตั้งจาก 0 0 นะครับ แต่ถ้าบวกบวกเนี่ยคือมันจะวาดจากพิกัด m นะครับ ก็ 30 องศา รัศมีคือระยะคือ r เล็กนะ r เล็กก็คืออันไหนเอ่ย r เล็กนี่ส่วน 6 r เล็ก r เล็กส่วน 6 คืออันนี้นะครับ คืออันนี้ ผมก็ใส่อันนี้เข้าไป แล้วก็ลองรันดูได้ไหมพอดีเป๊ะ ทีนี้ขาดอะไรครับ ลูกศรถูกไหม เราสามารถใส่ลูกศรได้นะครับ โดยใส่ attribute หลังดอนี้นะครับ 0 0 ไป m เราใส่ลูกศรแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ รัน ลูกศรเราที่ได้เนี่ยมันจะเล็กมากๆ เห็นไหมฮะ เล็กมากๆเลย เล็กเท่านี้เลย เรามองไม่เห็น ผมก็เลยชอบใช้เจ้าตัวแพ็กเกจนี้นะครับ use tikz library แพ็กเกจที่ใช้คือ arrow meta นะครับ meta data นะครับ เขียนว่า meta นี่แหละครับ meta อันนี้น่าจะสะกดถูกนะ ผมลองรันก่อนเนาะหลังจากนั้นนะครับ เราก็เปลี่ยนในตัวลูกศรเนี้ยเป็นลูกศรที่เราต้องการ มันมีหลายลูกศรนะ แต่ที่ผมชอบใช้คือลูกศร latex นี้นะครับ เราสามารถใส่ attribute คือขนาดหัวลูกศรได้ width เนี่ยเป็น 2 มิลลิเมตร แล้วก็ length เท่ากับ 3 มิลลิเมตร ผมลองรันก่อนนะ ได้ไหมมีลูกศรแล้ว แล้วก็ copy เราก็ได้นะครับ อันนี้ copy อันนี้ แล้วก็มาใส่อันนี้นะครับ เรียบร้อย รูปภาพหลักๆเราเกือบครบแล้วนะครับ เหลืออันนี้ถูกไหมเหลือ ไอจุดตรงกลางเนี่ย circle ตรง M เนี่ย เราก็สามารถ draw ได้เหมือนกัน draw circle รัศมีน่าจะประมาณสัก 0.2 พอเนาะ 0.2 แล้วก็อันนี้คือ ที่จุดศูนย์กลาง M นะครับ มันจะมีเส้นตัดเห็นไหมครับ ซึ่งมันไม่เหมือนอันนี้ อันนี้มันจะโป่งๆ เราก็ใส่ fill เข้าไปให้มันเป็นสีขาว WHITE สีขาวนะครับ มันก็จะทับไปเรียบร้อยพอดี เอาละเรียบร้อย หลังจากนั้นเหลืออะไรครับ เหลือการใส่อะไรเอ่ย ใส่ตัวอักษร ผมเริ่มจาก A B A C B นี่นะ A คืออะไร A คือ 00 เนี่ย A คือ 00 ใช่ไหม เราก็ใส่หลังจุดนะครับ โดยใช้คำสั่ง node นะครับ หลังจุด แล้วก็ ใส่ A เข้าไป ใส่อยู่ระหว่างเครื่องหมาย dollar sign เพราะว่าจะให้เป็นเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะครับ ลองรันดูนะ มันจะทับกันเห็นไหม ทับเส้นนี้ ซึ่งถ้าเราไม่ทับเนี่ย เราก็ใส่ attribute หลัง node ไว้ว่าให้มันไปทางซ้าย left แบบนี้นะครับ ต่อไปก็เหมือนกัน อันนี้คือตัว C ไหมข้างบนเนี่ยเราก็ใส่ node ให้มันอยู่ข้างบนก็เป็น above แล้วก็ใส่ C อันนี้แหละครับ node เหมือนกัน node แล้วก็ B ใช่ไหมครับ จุด B เนี่ย จุด B นะ 06 อ่ะ เราก็ใส่เป็น right แล้วก็ให้มันเป็น B ลองรันดู เรียบร้อยนะครับ ต่อไปตรงกลาง A A A เนี่ย ระยะ A A เนี่ย อยู่ตรงกลางถูกไหมเราก็ใส่ node เนี่ยระหว่างจุด 2 จุดนี่แหละครับ มันก็จะได้ เส้นตรงกลางพอดีนะ อย่างเช่นตรงนี้ระหว่าง 00 ไป 66 60 องศา 6 หน่วยคือ A ไป B เนี่ย ตรงกลางคืออันนี้เราก็ใส่ตรงกลางระหว่าง 2 จุดนะครับ คือ node แล้วก็ left เป็น A เห็นไหมครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม C ไป B C ไป B คืออะไรครับ นี่จาก C ไป B ก็คือตรงกลางเหมือนกันอยู่ตรงนี้ node right แล้วก็ A แบบนี้นะครับ เรียบร้อยไหม หลังจากนั้นก็เหมือนกันครับ อันนี้ ระหว่าง B มา A ก็คือ B มาที่ 00 ก็ node below A เหมือนกัน ต่อไปเหลืออะไรเอ่ย M M เราใส่ตรงไหนก็ได้ที่มี M อย่างนี้ ผมใส่ตัวแรกนะ node above ถูกไหมครับ แล้วก็ M ใหญ่ แต่ M ใหญ่นี่มันทับเห็นไหมครับ มันทับมันไอตัววงกลมใหญ่มันบัง เราก็สามารถ shift มันขึ้นไปได้นะครับ shift ไปทางแกน y คือแนวตั้งถูกไหมเราก็ใส่ y shift s h i f f t มีค่าเท่ากับสัก10หน่วยนะ shift ไปสัก10หน่วยแบบนี้ พ้นแล้ว ต่อไป R R นี่คือกึ่งกลางระหว่างอะไรครับ M กับไปทางนี้ใช่ไหม อันไหนเอ่ย อันนี้นะ M ไปที่ 30 องศา 6 หน่วยแบบนี้ ก็คือใส่ node เข้าไป แล้วก็ Below แล้วก็ R เล็ก R ใหญ่นะครับ เหมือนกันนะ R ใหญ่ก็จากจุด00มาที่ M ใช่ไหมครับ Note below แล้วก็ R ใหญ่นะครับ โอเคไหมครับ ก็น่าจะใกล้เคียงสุดแล้วนะครับ น่าจะเรียบร้อยนะ ก็เห็นไหมครับ เวลาเราซูมเนี่ย ภาพเอกสารที่เราได้เนี่ย มันก็จะประณีตมากแล้วมันถูกต้องมากครับ เพราะมันสัมผัสวงกลมกันพอดี ถ้าเส้นมันบางไปเราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เป็นใส่ tikz ตรงนี้ มันก็จะเข้มขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น very tikz อีกอันหนึ่งนะที่ใช้ได้ มันก็จะเข้มหนาขึ้นหนาขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เส้นมันหนาขึ้นได้ ก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ ใกล้เคียงนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ในการที่จะวาดรูปภาพทางคณิตศาสตร์เพื่อประกอบเอกสารการเรียนการสอน เอกสารวิจัย เอกสารวิชาการ หรือว่าตำราเรียนนะครับ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือต้องการให้วาดรูปอันไหนก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากนะครับ